จ้ายายยวนจ้ะยายยวนวันนี้อยู่บ้านเฉยๆก็ ห่อข้าวต้มให้ลูกให้หลานกินจ้านี่เนี่ย เห็นกล้วยเจ้าของมันมีมันงอมกินไม่ทันก็ห่อข้าวต้มห่อบ่อยๆแล้วก็ห่อแล้วก็ห่อลูกหลานก็กินดีจ้า หลายคน อยู่บ้าน เขาไม่ให้ออกจากบ้านตอนนี้โรคระบาดจ้ะ กินร้อนช้อนกลางก็จะเด้อล้างมือบ่อยๆจ้ะ งดซื้อเพื่อชาติอยู่บ้านทำของกิน ไม่รู้แหงจะไปไหนก็ทำนั่นทำนี่ ห่อบ่อยเดือนหนึ่งบางทีสองทีสามทีก็มี ห่อมัดใหญ่ไม่อร่อยดอกข้าวต้มห่อมัดน้อย แกกิน มัดหนึ่งอีกหนึ่งก็อิ่มพอดีทำมัดใหญ่กินไปหมดไม่รวย ใส่ใส่ข้าวแต่น้อยใส่กล้วยหลายๆ กล้วยงอมน่ะกินแล้วมันจะหวานเลย ยายห่อเป็นไงดีไหม
ดีจ้ะ
<laughs> กินร้อนช้อนกลางล้างมือบ่อยๆหลีกเลี่ยงจากโรค โควิด ใบตองส้มกรอบเนี่ย ใบนี่ ถ้ากรอบมันจะแตก น้องแบงไปไหนน้อวันนี้ไม่เห็นมาหายายนี่ฮะ ทุกวันนี่ลุกขึ้นจะมาเลย วันนี้ไปไหนเงียบจ้อยเลยวะ จ้าก็ขอบคุณทุกคนด้วยจ้าเด้อที่ติดตามยายยวน ขอให้ทุกคน ผ่านพ้นจากโรคโควิดจ้าจ้าเด้อกินร้อนช้อนกลางล้างมือบ่อยๆจ้ะ ก็ขอฝากช่องแม่ยวนจ้ะยายยวนแม่ตั๊กแตนจ้ะขอขอบคุณทุกๆคนจ้าบ๊ายบาย